ดอกดาวกระจายนะคะ หรือว่าคอสมอส สีสวยมากค่ะ ทั้งให้สีและให้ฟอร์มนะคะ นี่ นี่คือดอกดาวกระจายค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยว
ถอดแขนเสื้อ
อ่ะอาจจะหาโต๊ะสอดลงเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ตอน
ในแขนเสื้อ เดี๋ยวไปหาโต๊ะที่ใหญ่กว่านี้ไหมอ่าเดี๋ยวจะได้ส่วนแขนเนี่ยก็อาจจะตัดอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ให้ อ่าอันนี้โอเคได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับ
ใช่ แล้วก็ตัด
อ่า หรือถ้าไม่ไม่ตัดอีกชิ้นหนึ่งเราก็ใช้เศษพวกนี้ก็ได้อ่าเนี่ยโอเค
ส่วนที่เป็นแขนสอดไปข้างใน จัดให้เรียบนะคะ
ในในส่วนเนี้ยเราได้แล้วอ่าข้อสำคัญก็คือมันจะมีปัญหาก็คือในในส่วนที่เราม้วนตรงเนี้ย อ่าอันนี้นะครับ วางให้เรียบ อ๋ออันนี้ให้ถึงคอเลยครับ มาถึงนี่เลยนี่มาถึงนี่ให้ถึงอ๋อพลาสติกไม่ถึงนะนะครับเหมือนกัน
ขยำน้ำปูนใสนะคะ ผ่านน้ำ
น้ำเปล่าผ่านเฉยๆครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
บางคนขยี้อยู่นานมาก
อ่าครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แค่
ทำไมต้องขยี้นาน ไปก็ลงสนิม
น้ำสนิมก็แค่
ใช่ ต้องม้วนเสื้อนะคะ
อันนี้เราวางที่ เดี๋ยวนะครับ
ต้องวางด้านบนกับด้านบน วางเริ่มจากวางตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องดูว่าเสื้อประมาณไหน
อ่า
อ่า เนี่ยเราก็วางเนี่ย
ค่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
แกชอบแบบนี้ค่ะแกชอบแบบนี้
พอแล้ว
แกชอบแบบนี้เพราะบางใบอะสีมันจะไม่เข้ม
ไม่เป็นไรเราจะได้ดูตัวอย่างว่าใบไหนสวย
มันจะได้ฟอร์มอย่างเดียว
เออ
อ่าอย่าเยอะนะครับ
แม่
สวยสวย
อย่าเยอะ
อย่าเยอะเท่ากับไม่มีที่วางแล้วค่ะ
อย่า
มันหันผิดแบบนี้มันไม่สวย
ไม่เป็นไร ให้มันให้มันห้อยมันลงมามั่งอะไรเยอะเออ
เอ อแกชอบแกชอบแบบนี้
สายสะพายอะไรประมาณนี้อ่า
เออ
อ่า
อ่าพอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
เต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่แล้ว
ไม่สวยพี่ขอแค่
ไม่ไม่ก็ไม่เป็นไร เอา
เออ กลับไปอย่างนี้
ต้องใช่ม้วนผิดด้านครับว่าเออวางผ้าผิดด้าน
พลาสติกต้องวางไหมคะอาจารย์
ต้องวางต้องวาง
ใช่ไหม
อะไรนะครับ
พลาสติกต้องวางไหมคะ
อ่าไม่ต้องครับไอ้นี้ก็คือเราจะห่มเอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องก่อนค่ะนี่ห่มก่อน
แล้วก็เอาพี่เริ่มช่วยถือแล้วกัน
อ่ะ อ๋อได้
โอ้แต่อาจารย์
เพราะเพราะถ้ามันติดด้าน
มีใบสักค่ะ ต้องวางพลาสติกทับใบสักด้วย
อ่าไม่ไม่ตัว
ไม่
หรือว่า
นี้ใช่ไหม
เป็นไรนะ
ค่อยวางตอนหลัง
ไม่ไม่เป็นไรเพราะสีมันใกล้เคียงกันอยู่
โอเค
อ่ะเพิ่มช่วยช่วยช่วยถือตรงนี้นะ
อ่าไอ้นี้ใช่ใช่
น้องกันแม่ช่วยดูใบ
แสดงว่าสีนี้มันเข้
ช่วยจัดใบให้หน่อย
อ่าช่วยจัดใบแม่
มมาก
ใช่ไอ้นี้สีจะเข้ม
อย่า จะได้ไม่นั่น
สีเข้ม
อันนี้ที่ไปห่มห่มพี่มาใช่ไหมคะ
อ๋อวางผิดอ่ะ
อาจารย์
อันนี้มันกาบมะพร้าว
อาจารย์ไปห่มน้ำนั้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ผมน้ำนั้นมาน้ำเดิมนะครับแล้วเราใส่ไม้ไปแล้วนะครับ
เข้มข้นมากค่ะ
เราก็จับอาจจะมาจากฝั่งนี้ก็ได้
โอ้โอ้โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับก็ทั้งสองชิ้นเลยเนาะนะครับ ก็พยายาม
กันแล้วนะ จับรวดทีเดียว
อ่าเดี๋ยวแม่แม่แป๊บแป๊บแป๊บอ่าแม่ แล้วก็แม่ช่วยกดหัวเหมือนเดิมนะครับกด
ค่ะทุกคนช่วยกันกด
กดหัวกดนั่นแหละนะฮะ
กดหัวหัวป้าหรือหัวใครอะ
พี่แป้น
หัวผ้าหัวผ้า
หัวมาหัวมา
อ่า เนี่ย
มาตรงนี้เลย
อันนี้ก็คือเป็นการ อ่า แล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับ ค่อยๆม้วนเราก็ม้วนเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามรีดไปด้วยนะครับ รีดไปให้มัน อ่า เนี่ยนะครับ รีดไปให้มันเรียบนะครับอ่าดึงอาจจะช่วยดึงก็ได้อ่า
สายยางอ่ะพี่สงสัยรักมาเยอะ
เออเออ เออพี่นีเอออย่างนั้นได้ที่พี่นีช่วยกันดึงเมื่อวานอ่ะ
อืม
อ่า
ไม่งั้นอาจารย์รูปอยู่
อ่าโอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ผูกหัวผูกท้าย
ไม่ออกเออเดี๋ยวมัดเลยมัด
แล้วก็รัดยางไว้นะคะ
ใจนี่แม่เขาตัดให้นี่หัวใจจริง ๆ เลยอ่ะ
ใช่ สวยมากค่ะ
สะใจ
อีกด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งโอ้โห สุดยอด before and after นะ นี่คือ after ของเสื้อค่ะ
ลืมถ่าย before ใช่ไหมเมื่อกี้?
สวย